เพิ่งมาครั้งแรกนะพี่นะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรกโอ้นี่เสียง
เสียงเหมือนอะ
เสียงเสียงเหมือนพูดเหมือนเลยทำอะไรที่ไหนครับเนี่ยพี่ศักดิ์ครับ
เหมือน
ขายส้มตำครับ
ขายส้มตำนะพี่นะ
ครับ
ที่ไหนที่ไหน
ที่วัดนาคปกเทิดไทยสี่เก้าครับ
เทิดไทยสี่เก้าซอยเทิดไทยสี่เก้า
ใช่ครับ
อยู่แถวไหนเนี่ยบางกระบือบางกระบือผมเคยไป
แถววัดปากน้ำ
วัดปากน้ำบางกระบือ
ภาษีเจริญ
ใช่ ก็จะบางกระบือไม่ได้คนละทางไม่เหรอ
ถามจนเจ้าของที่ไม่มั่นใจ
ภาษีเจริญ
เอ๊ะตกลงกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เป็นรถเข็นหรือเป็นร้านเลยพี่
ขายหน้าร้านเซเว่นครับ
อ๋อหน้าร้านเซเว่นรถเข็นนะดิ
ไม่เข็นเข็นไหม
ครับ เข็นแล้วก็ขึ้นไปวางบนบน
เข็นขึ้นไปวาง
หน้าเซเว่น
เข็นขึ้นไปวางหน้าเซเว่นอะไรอร่อยส้มตำอะไร
ส้มตำปู
ปู
ส้มตำไทยปลาร้า
ปูได้
พี่คนจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ผมคนนครศรีธรรมราช
เฮ้ย
คนใต้เนี่ย
ไม่เคยเจอนะพ่อค้าทำส้มตำเป็นคนใต้
เดี๋ยวนี้ส้มตำนี่ไม่มีภาคแล้วคุณอยู่ที่ไหนก็มีอยู่ที่ไหนก็มีได้เมียเป็นคนอีสานไหม
ได้เมียเป็นคนสปปลาวครับ
สปปลาวเลยเมียเป็นคนสปปลาว
แต่สูตรเนี่ยของเมียใช่ไหม
ครับ
สูตรของเมีย
มีตำหลวงพระบางไหมตำหลวงพระบาง
ตำสวรรณเขต
ตำสวรรณเขตมันมันพิเศษยังไง
ใส่ความน่ารักกับความจริงใจ
เราได้พูดเก่งนะ
อันนี้คือเป็นสูตรของเมียเลย
ใช่ครับ
ไม่ที่เราใส่มาเนี่ยเป็นสูตรของเมียที่เราใส่มาเนี่ยเป็นสูตรของเมียไหม อ๋อ
คนเนี้ยคนเนี้ยเอาฮาอยู่เรื่อยเลยไม่ใช่อย่างนั้นพี่แล้วเรื่องของเรื่องเป็นคนใต้เนี่ยแต่ร้องมนต์สิทธิ์ด้วยอ่ะคุณอ่ะ
ครับ
ชอบฟังหรือไงหรือว่าอะไร
ชอบลูกคอครับ
ชอบลูกคอชอบลูกคอ
แล้วพี่ไปร้องที่ไหนในร้านอาหารจ้างอะไรเงี้ย
ชอบร้องเป็นคาราโอเกะครับ
อ๋อเขาร้องเพื่อความบันเทิง
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีเว็บไซต์เลย
อ๋อเหรอแบบว่า
ร้องคาราโอเกะ
ร้องอวดกันเลย
เออเอากวดกันเลยอวดกันนะนี่คนนั้นคนนี้เนี่ยคือเวลาเราร้องของมนต์สิทธิ์แล้วคนเข้ามากดไลค์เยอะไหม
ครับ
โอ้
ก็ไม่รู้จะตอบอะไรก็เขาคนมากดไลค์เยอะ
คือในนั้นเขาชื่นชมกันอยู่ว่างั้นเถอะอ่าโอเค
แต่เสียงพูดก็เหมือนเนี่ยป๋าเสียงเวลาพูดเหมือนชัยยาบวกกุ้งสุธิราชนะ
อ้าวไม่เหมือนไม่เหมือนทางด้านมนต์สิทธิ์เหรอ
ไม่เหมือนพี่
แต่พอ
มนต์สิทธิ์สูตรสูตรนี่เป็นของใครครับ
อ๋อสูตรของผมเองครับ
เหมือนไหมไม่เหมือนนะ
สูตรต้องเป็นของเขาอยู่แล้วเพราะสูตรแบบนี้ไม่มีใครใส่หรอกพี่
สีเขากำลังมาเรืองอยู่นะผมชอบนะอ่ะทางด้านนี้
คุณหมายคุณหมายบ้าง
หมาย
ครับสวัสดีครับผมสมัยชัยสิทธิ์นะครับ
ใครนะ
ผมเนี่ยสมัยชัยสิทธิ์
อ๋อสมัยชัยสิทธิ์ครับทำอะไรที่ไหนครับคุณสมัย
ผมทำงาน
คนใต้ไหมเป็นคนใต้ไหม
คนอีสานครับ
โอ้เลย
คนโคราช
โอ้
คนห้วยแถลง
คนห้วยแถลงทำอะไรที่ห้วยแถลง
ผมทำงานทั่วไปในกรุงเทพนี่แหละครับ
ทำงานทั่วไป
ก่อสร้าง
ที่ขอให้ไปก่อสร้างผมทำหมด
แมน
อะไรที่ที่เราถนัดที่เราถนัด
ใช่
ปุ๊ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่ยังเฮ็ดได้
แผนกอะไรพี่อยู่แผนก
แผนกอะไรปูนไหมช่างปูน
อะไร ปูนไม้
ช่างปูนช่างไม้
อันนั้นผมไม่เป็น
ช่างกระเบื้อง
เราทำอะไร
ผมนี่
เอาก่อสร้างไง
ขับรถ
รถเคน
ขับรถเคน
ขับรถเคน
ขับรถเคนครับรถเคน
โอ้
mobile crane
mobile crane ด้วยคือไปยกสิ่งก่อสร้างขึ้นไป
ใช่
อะไรอย่างนี้
ครับผม
ได้กี่ตันอ่ะคันที่พี่ขับยกได้กี่ตัน
ผม ยี่สิบห้าตันครับผม
ยี่สิบห้าตันก็คือยกแท่นคอนไอ้น้ำปูนขึ้นไปส่งก็ได้
แผ่นหมู่บ้านบ้างแผ่นที่
แผ่นเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรวะ prefab อ่าเนี่ย
ไอ้กำแพง prefab พื้น prefab
ที่ยกอย่างนี้ตอนตอนนี้ก็ก่อสร้างหมู่บ้านเขาเป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นแผ่นๆ
สำเร็จเลยสำเร็จเลย
สำเร็จเออเป็น
เขาจะวิ่งมาทั้งแผ่นแล้วก็ประกอบประกอบวันหนึ่งเสร็จสองวันเสร็จ
เออ
แป๊บเดียวครับ
เร็ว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 
แล้วสูตรของใครคะสูตรของใครคะ
เอาสูตรของเขาสูตรของเขาสูตรของทางรายการสูตรของทางรายการ
สตันสตันสตัน
แล้วร้องเพลงตอนไหนตอนขับรถร้องไหม
ร้องทุกวัน
ไหลนี่อย่าให้ใคร
อย่างนี้เลยต้องอยู่อย่างนี้
แบบนั้นแหละเพราะว่าการขับเครนยามวิ่งไปมันก็มันก็สั่นทำให้ลูกคอเราเคลื่อนมันจะมันจะเคลื่อนเหมือนบันไดเลื่อน
เวลาขับผ่านที่สุขา
เออเก่งมากมีเมียไหมเนี่ยเรามีเมียไหม
มี
อ๋อถึงว่าลิ้นพลิ้ว
บอบอบอ
บอบอมีใครบอกไหมมีใครบอกไหมเหมือนเสียงเราเหมือน
ผมชอบเมื่อก่อนไม่มีใครบอกเหมือนหรอกผมจะอัดเทปใส่แล้วก็ผมจะมาฟังในโอ่ง
ลงแล้วลงไปอยู่ในโอ่ง
ลงก็ไปในโอ่งรูปแล้ว
เราไปนอนในนั่งในโอ่งเนี่ย
ครับแล้วก็อัดเทปใส่มันจะเป็นเสียงเอ็กโคทำให้เสียงดี
เออนี่
แล้วก็แล้วมาแล้วก็มาเปิดฟัง
เหมือนไหม
ไม่เหมือนก็ลบทิ้งไม่เหมือนก็ลบทิ้งใหม่อัด
แล้วมันเหมือนหรือยังทุกวันนี้เหมือนหรือยัง
ไม่
คิดว่า
ไม่เหมือนกันลบไปเว้ยสุดท้ายฟังแล้วเฮ้ยเหมือนแล้วเก็บไว้
เคยเก็บไว้
เก็บไว้ได้สักกี่
แล้วก็ไปเปิดแล้วก็ไปเปิดให้เพื่อนๆฟังเขาว่าเสียงใครเขาจะว่าเสียงใครโอ้ยเสียงมนต์สิทธิ์สิ เราก็ภูมิใจแล้ว มนต์สิทธิ์ร้องในเทป
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมนต์สิทธิ์เฮ้ยมนต์สิทธิ์ทำไมร้องเสียงมันได้อยู่ในโอ่งวะเสียงมันกล้องเหรอ
คู่ห้องอัดเสียงอย่างดีไม่มีเสียงภายนอกเข้าเลยครับ
เออใช่ใช่แล้วร้องมนต์สิทธิ์มาตลอดเลยไหม
ผมชอบมากเลย
ชอบมากชื่นชอบ
ไปไหนขึ้นใต้ลงเหนือต้องมีม้วนเทปมนต์สิทธิ์เขาอยู่กับรถเคนคนเดียวไม่มีใครมาอยู่กับเรา
เออ
เราก็เหงาก็มีแต่มนต์สิทธิ์ร้องให้ฟัง
เราเหงามีเพียงมนต์สิทธิ์นี่เวลาเราเหงามีแต่เพียงมนต์สิทธิ์
ใช่